ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายผลค่ะ ค่ะคุณยายผลนี่เพิ่นฝันว่าผู้เว้าซ้ำหน่อยมามากเนาะค่ะ ไปใส่กระแดนน้ำเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของคุณยายผลสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะถ้ากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายผลพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายผลค่
สวัสดีค่
กราบสวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ คุณยายค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของคุณยายผลเนาะค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะคุณยายเนาะ
จ้า จ้า
ฝันเห็นผู้หญิงเปิดเสื้อเปิดของลับให้เบิ่งเนาะ
เออ เออ
125ของคุณยายค่ะท่านผู้ชม
ก็เขาก็เขาคือกันเนาะตัวนั้น
ค่ะ
หักแปรบ่เฮาเอาบ่ได้
ค่ะ
ได้อยู่คุณยาย
บ่
ถ้าผู้ใดตัดเล่นก็โชคหมานนำกันกับคุณยายอยู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แม่น
เป็นจังไดคุณยายงวดนี้ฝันว่าจังไดคะ
ฝันว่าเด็กน้อยมามักก็ยังมักก็มักคักมักแน่มักเอาจริงเอาจังอีหลีจังว่าจนมันบ่ปะเนาะไปไสมันก็นำไปไสมันก็นำไปนอนนี่มันก็แท้มันก็ขึ้นก็แท้สูงๆน่ะ
ค่ะ อืม
โดดลงว้ายมึงอย่ามากำขากู ยันออกนะแม่นี่ยันออกเลยนะ
แล่นไปไสก็แล่นนำ
น้ำมาใช้ก็น้ำก้นอยู่จังสั่นจังว่าไปอยู่ไสก็ไปนำ
บ้านนี้ขึ้นคันแท้เพิ่นก็แนมลงก็เลยเห็นคุณยาย
เออเพิ่นเนี่ยที่แรกเพิ่นแนมว่าทั้งผุ่นว่าแม่สิแลนไปผุ่นนะ
อ๋อ
โอ้ยเห็นกูอีกแล้วว่ะอันความคิดนะแม่นั่นมันสิเห็นกูอีกแล้วคันมันสองลงแม่นเอาอีหลีว่ะ
ค่ะ อืม
โอ้ยเดี๋ยวจะอุเฒ่าอูจะหูบ่พันบ่คนมามักมันหยัง
เพิ่นก็ส่องลงพอดี
ก็ซองลงบ่โดดลงเลยยังว่า
อืม
นำติดต่อขนาดเลย
โดดซับเลยบ่
ดูมาหาสิมากำขาดิแล้วล่ะท่านนี่ก็ยันออกว้ายว่ะ
ค่ะ
ความขวนพัน เอ๊ะจังไดบักนี่จังมามักกูเนาะบักลูกนี่ว่า
ค่ะ
บ่ฮู้ชื่อหอนมันเนาะเขามันก็เอิ้นแม่แม่แม่บักอันนี้ก็ได้บ่นึกบ่พันอีหยังบอกอีหยังพอเม็ดเดี๋ยวจังมาพันเกี่ยวกับมัน
บ่ได้คิดใส่บ่
ค่ะ
บ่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 
ได้อันนี้ค่ะ
เป็นลูกหลานในหมู่บ้านนี่บ่คุณยายที่มามัก
ร้านอยู่อยู่บ้านย่างหน่อย
อืม
อืม
ลูกพ่อใหญ่บ่ลือนั่นนะเนาะบน
ค่ะ เป็นลูกหลานในหมู่บ้านเนาะคุณยายเนาะผู้เคยเอิ้นคุณยายว่าแม่แม่ถ้าเห็นหน้านี่เพิ่นก็เอิ้นใส่
เออมันก็เอิ้นแต่อีแม่ตัวล่ะ
ค่ะก็มาฝันเห็นเพิ่นว่ามามัก
แม่น
ตอนนี้เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะ คุณยาย
ยังมีชีวิตอยู่มันก็มีเมียอยู่
อืมในความฝันความรู้สึกนั้นรู้สึกอยู่บ่คะว่าเพิ่นมีเมียแล้ว
ฮู้เมียมันก็มีอยู่จังจังว่ามากูว่ะ
ค่ะ
กูก็เฒ่าจนว่า
บอกง่ายรุ่นเล่าเข้าลูกเลยล่ะ
มันก็โอ้ยก็หลานดูลูกนั่นแหล้ว
โอ้รุ่นลูกรุ่นหลานเลย
เออมันก็มายิ้มยิ้มคือเฮ็ดท่าที่คือผู้บ่าวผู้สาวเฮานี่แหละเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือวัยรุ่นเขานั่นล่ะ เขาก็เฮ็ดท่าของเขานั่นนะ
มา
อืม
มัก
อ่อยมาใหม่
เออ มาอ่อนมาหมายมาเฮ็ดใส่ตาสมตาหวานใส่โอ้ยมันมันมักคักมันน่ะ
ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวจังห้องจังให้ สะดือขึ้นปั๊บหูเมื่อบัดมันมาตำขานี่มันโดดมาใส่ขานี่
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อแม่นบ่
บ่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 จนบ่กล้าแก้ให้หมู่เพิ่นฟัง
อืม
หมู่คันแก้ให้หมู่เพิ่นฟังไปเล่นนำกันสิเขาก็จะว่า คนบ่มีผัวคิดมากสิล่ะเขาก็บอกไปอีกแล้วเว้าหยอกไปซั่นแหล้วคนเฮาบัด
อืมย้าน
ค่ะ
ย้านหมู่หยอก
โอ้ แท้ๆบ่ได้คิดหยัง
ค่ะ
อุ้ยลมก็พอลมเนาะบัด
ค่ะฝนตกเนาะค่ะ
ค่ะ
พายุเข้า
ค่ะ
บัดนี้ถ้าให้คุณยายตีตัวเลขคุณยายสิตีตัวใดคะ
ผู้เฒ่ามันเป็นเก่าแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยเป็นสี่ติ
ก็
สี่หนึ่ง
ผู้หญิงก็น้ำซีเนาะคุณยายเนาะ
มีหยังน้ำสี่แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ สี่หนึ่ง
เด็กน้อยมันก็เป็นสี่หนึ่งบ่
สามตัวเด้คุณยาย
สามโตบ่ฮู้แหล้ว
ค่ะถ้าให้คุณยายตีตัวเลขสามตัวนี่คุณยายสิตีตัวใดคะ
อือหกเก้าสี่เพิ่นน่ะต้องผู้ชายเอาผู้เฒ่าเนาะ
หกเก้าสี่
เก้าสี่บ่
เก้าสี่
เก้าสี่
หกเก้าสี่เก้าสี่เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ค่ะ ส่วนตัวแอดเองก็ขอเพิ่มเติมเข้าไปเนาะค่ะ เด็กน้อยเพิ่นเป็นผู้หนึ่งเป็นหนึ่งเนาะ
เก้าสี่หกเก้าสี่
ค่ะ
เขาเป็นเด็กน้อยเขาเป็นผู้หนุ่ม
ค่ะก็เป็นหกเก้าหนึ่งก็กันหกสี่ไว้นำเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ อายุคุณยายจักปีละค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดย่างเจ็ดสิบสองอยู่บ่คุณยาย
นี่แหละสิอย่างที่เขาเดี๋ยวมาเกี่ยวเขานี่ก็ได้เจ็ดสิบสองเต็ม
ค่ะก็ย่างเขาเจ็ดสิบสองเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ตีตัวเลขทวนให้ฟังอีกแหน่คุณยาย ตีตัวเลขจากความฝันนี่ ตีเป็นตัวใดเลขสามตัวนี่แหม
ค่ะถ้าให้คุณยายตีตัวเลขนี่คุณยายสิตีตัวใดคะ
ตีม่วนนี่แหล้วนี่
ตัวใดคุณยาย
บ่ได้
ค่ะถ้าแม่นให้ยายตีตัวเลขจากความฝันนี่คุณยายสิตีตัวใดคะ
ตีม่วนนี่ล่ะ
ตัวใดคุณยายยกให้เบิ่งหน่อยค่ะ
ยกหันมาเบิ่งคุณยายหันหันหน้ามา
จับทางหน่อยค่ะ
อืม
เนี่ยม่วน
โอ้ม่วนนี่
จ้ะ
อืมคุณยาย
หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสี่เก้าสี่คุณยายเอามือข้างนี้ออกหน่อยค่ะ ยกยกขึ้นอีกนะคะ
ยกจับสองอีกคุณยายจับขึ้นล่มกะอันนี้เนาะ
โอ้ยหลง
โอ้คุณยายเพิ่นเขียนเลขไว้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
หกสี่เนาะค่ะเนาะ
เก้าสี่หกสี่หกเก้าหนึ่งหกเก้าสี่เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
จ้า
เอาพวกนี้บอกคุณยาย
เอาพวกนี้ล่ะ
โอ้ค่ะ
คุณยายมักตัวใดแรงบ่งวดนี้
ฮ้วยผู้เฒ่าก็เก่าแล้วก็สิเป็นเก่าสี่ตั่ว
โอ
มักตัวนี้แห้ง้เนาะ
เด็กน้อยก็มันเป็นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กน้อยนี่เป็นหนึ่ง
เด็กน้อยเป็นหนึ่งตั่วเขาคนหนึ่ง
ผู้เฒ่าเก้า
เฒ่าเก่า
ผู้ชายก็นำหกเนาะคุณยาย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เนาะ ค่ะ คุณยายเอาลงก็ได้ค่ะก็ถือว่าเอาเป็นม่วนนี่ล่ะเนาะก็เน้นเก้าสี่ไปโลดเนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า จ้า
ค่ะ คุณยายเพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เว้าบ่คล่องปานใดดอกค่ะผู้เฒ่าเนาะ
แม่น บ่บ่
ค่ะ
ค่ะเพิ่นบ่ฮู้ตัวเลขพร้อมค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็ให้ลูกให้หลานเขียนไว้ให้เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม
บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดเลนเอาเนาะคุณยายเนาะแต่ว่าตัวเลขที่คุณยายเพิ่นเขียนไว้ในกระดาษเนาะหกเก้าหนึ่งหกเก้าสี่ซื้อตัดเอากับเก้าสี่หกสี่เนาะคุณยายเนาะอายุเท่าไหร่คุณยายตอนนี้
แม่น เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองสิเข้านี่ล่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองปี
ค่ะ
เคยฝันว่ามีคนมามักแบบนี้บ่
บ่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 
ห้องแต่ครั้งแรกเลย
เคยพันจักเทื่อ
แต่ว่าผู้ที่มามักนั่นก็รุ่นเล่าข้าวลูกข้าวหลานทีละ
อืม
โอ๊ยเข้าลูกเข้าหลานพู้นแหล้ว
โอ้ มามักมาเกี่ยวมาเวียนแบบผู้สาวผู้บ่าวเลยบ่
แม่นแม่น
เพิ่นเพิ่นได้เข้ามาในเฮือนบ่คุณยาย
ก็ยังเพิ่นเห็นหน้าอยู่ทุ่งนายังว่า
โอ้อยู่ทุ่งนา
อืม
แม่นไปเฮ็ดนา
โอ
มันก็นำไป
้
เอ้า
ค่ะ
บักอันนี้จั่งใดจั่งนำมาหากูจั่งใดบัดนี้
ค่ะ
อืม
ยิ้มใส่คือเฮ็ดคือผู้บ่าวผู้สาวคืออันท่าทีของเพิ่น
ยิ้มเป้ยเป้ย
ค่ะ
เออทรงผมเพิ่นก็แดงๆบาดมันก็ปัดไปจั่งซี้ปัดไปจั่งซี้ยิ้ม
ค่ะ โอ
ใส่จั่งว่าโอ้ผู้บ่าวผู้สาวนี่จั่งใด
้
ค่ะ
จั่งรู้ว่ามักผู้
ในความฝันนั่นคุณป้าคิดมักบ่
ในความ
มักคืนบ่ในความฝัน
มักอยู่แต่ว่าหากบ่บ่บ่จริงใจแรงปานใด
แต่คิดว่าแต่เพิ่นเป็นเด็กน้อย
คือว่าคือว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพราะว่าเมียมันก็มี
อืม
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ก็เลยบ่ปานใดแต่ว่าหมอผู้ชายมักคุณแม่แห้งแล้วล่ะ
บ่ โอ๊ยนำนำจนว่าจนรู้เมื่อแล้วซั่นเถาะไป
โอ้
อืม
นำตลอด
มันนำ เออนำตลอดจนรู้เมื่อจนสะเดิด
หลี่บ่ คุณยายหลี่บ่ในความฝัน
ก็ยังว่าคุณยายก็ยังว่าหลีในพังคันแท้ยังว่าบัดสิสุดท้ายบัดสิสะเดิ้ดมานั่น
โอ ไปหาแอบหาบัง
บัดสิรู้เมื่อมันก็ขึ้นคันแท้นะคันแท้ก็คันใหญ่ยังขึ้นได้คันแท้คันใหญ่ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
โอ๊ยเห็นกูแล้วบัดคิดว่ามันขึ้นไปง่อยคันแท้มันแนมไปแต่พุ่นมันก็บ่เห็นแม่นมันก็ส่องลงมันก็เห็นแม่นนอนหมูบในคันแท้นอนข้างในคันแท้ในหน้า
ค่ะ
ค่ะ
ว่าซั่นแหม
อืม
มันก็โดดลงเลย โดดมันก็จับขาเนี่ยแม่ใหญ่แม่ใหญ่ก็สะเดิดขึ้นเลยบัดรู้เมื่อเล้ย
โอ
อืมค่ะ
ในความฝันนั่นได้ดึงขาอยู่
เออ มันมาซูนขาอยู่
โอ
ถึงว่ามานอนขอร้ออยู่ว่าบังคันแท้เนาะว่าสิให้วิทย์มันนะ
ค่ะ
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 มันก็ยังคือคันแท้ซองลงมันก็เห็นนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สะเดิดขึ้นเลยหูเมือมาเลยบัดอู้เจ๊จังพันอกหลุดมามักขนาดเลยว่ะ
ค่ะ แต่ว่าบ่จักอายุเพิ่นเนาะคุณยายเนาะ
เฮาบ่ฮู้อายุมัน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็พันเท่านี้ยังว่า
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปกินแนวทางเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณ
คลิปนี้เขาก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายผลค่ะ คุณยายผลนี่เพิ่นก็แตกสองหนึ่งค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะ ค่ะมางวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะ เพิ่นฝันว่าผู้เอาซ้ำหน่อยมามักเนาะค่ะก็เพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขเพิ่นมาเนาะค่ะเฮาก็อ่าเด็กจากตีจากความฝันค่ะก็หกเก้าหนึ่งหกเก้าสี่เก้าสี่นี่เพิ่นเน้นเนาะค่ะเน้นเก้าสี่หกสี่อายุคุณยายก็เจ็ดสิบเอ็ดปีอย่างเขาเจ็ดสิบสองค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ก็ให้ผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันดำดำรวยๆแห้งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณยายผลค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขติดๆดัง ๆ แนวทางดีๆเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้ข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ